สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Aki Clinic ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หมอจ๋าค่ะ วันนี้เนี่ยหมอจะพามาดูอะไรอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับบริการต่างๆของคลินิกเรา ซึ่งเคยไลฟ์ไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็จะมาไลฟ์อีกค่ะ สิ่งนั้นก็คือการฉีด Gluta Glow ค่ะ Gluta Glow เนี่ยเป็นเป็น product ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เรามีใช้ในอาคิคลินิก เป็นยาฉีดนะคะ ฉีดกระจายที่ผิวหน้าค่ะ มีหน้าที่ในการช่วยให้ผิวใส ผิวเด้ง ผิวขาว ผิวผ่อง ออร่าออกนะคะ ริ้วรอยเล็กๆหายไป คือสรรพคุณเยอะแยะมากเลยค่ะ แต่สิ่งที่โดดเด่นมากของเขาเลยอ่ะก็คือตามชื่อเลยค่ะ กลูต้าก็ต้องความขาวอยู่แล้วนะคะ ใครๆก็ทราบมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ตัวนี้ค่ะเป็นกลูต้าที่ใช้ฉีดเข้าที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ ซึ่ง Gluta Glow เนี่ยค่ะเป็นสินค้าจากเกาหลี เป็นแบรนด์ทางการแพทย์ของเกาหลีนะคะ ที่เพิ่งจะเริ่มมีจำหน่ายไม่นานมานี้เอง แล้วทางเราเนี่ยก็ได้ไปพบกับทางบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอะค่ะของประเทศไทยที่นำของเกาหลีเข้ามา ครั้งแรกเลยที่หมอ test ยาค่ะ คือเปลี่ยนตั้งแต่โดสแรกเลยนะคะ เปลี่ยนโดสแรกเลย เปลี่ยนยังไง คือเปลี่ยนทั้งหมดตามที่หมอแจ้งไปเมื่อกี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวใสขึ้น นิ่มขึ้น นวลขึ้น แน่นขึ้น แต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางติดหน้ามากขึ้น ผิวขาวขึ้น คือเปลี่ยนทุกอย่างที่บอกเลยค่ะ ตั้งแต่เข็มแรก เรานึกภาพดูว่าฉีดเข็มแรกเราเปลี่ยนขนาดนี้ เข็มสอง เข็มสาม จะเปลี่ยนขนาดไหนนะคะ ซึ่งเจ้า Gluta Glow จากเกาหลีตัวนี้ค่ะ เขาก็ไม่ได้มีแค่กลูตาไทโอนอย่างเดียว เขามีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆอะค่ะ อีกถึง หกสิบสอง ชนิดเลย มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือตามนี้เลยเป็นตัว เอกสารที่ส่งตรงมาจากบริษัทที่เกาหลีนะคะ ก็จะเป็นพวก นี่เลยค่ะ จะเห็นว่าตัวเลขต่างๆอะค่ะ ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดซึ่งบวกกันได้ หกสิบสอง ชนิดนะคะ ซึ่งตัวหลักของเขาก็อยู่ตรงแกนกลางเลยค่ะ จี เอส เอช ก็คือกลูตาไทโอนนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะจะเห็นว่ารายละเอียดเนี่ยเยอะมากว่ามีอะไรผสมบ้างนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ หกสิบสอง ชนิด มีทุกสรรพสิ่งเลยที่บำรุงผิวได้ ตัวเด่นตัวชูโรงเลยก็คือกลูต้าค่ะ ซึ่งกลูต้าเนี่ยมีถึง สาม ฟอร์มเลยค่ะ ที่เป็นกลูตาไทโอนผสมนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ค่ะ เดี๋ยวหมอให้เจ้าหน้าที่เช็ดยาชารอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเผยโฉมคนไข้กันว่าคนไข้ที่เราจะฉีดวันนี้เนี่ยคือใครนะคะ อ่า เช็ดยาชาค่ะ อ่า ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเหมาะกับใครบ้างนะคะ คือ คือคำถามหลายอย่างเลยที่หมอเจอค่ะ หนึ่งเหมาะกับใคร ฉีดได้ทุกคนนะคะ หมอมีคนไข้ที่มาฉีดบริการตัวนี้ค่ะ ตั้งแต่นักศึกษายันคนสูงอายุ แต่เท่าที่ เท่าที่สังเกตดูนะคะ หมอรู้สึกว่าคนที่ผิวแย่ๆค่ะ จะเปลี่ยนได้ชัดกว่าคนที่ผิวดีอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่นหมอ ผู้ซึ่งผิวดีระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าทำมาเยอะมากนะคะ คือเราอะผิวดีอยู่แล้ว เวลาฉีดเนี่ยหมอยังสัมผัสได้เลยว่ามันเปลี่ยน แต่เวลาหมอฉีดคนไข้อะค่ะ แล้ว follow up คนไข้ที่ผิวเขามีความเสื่อมสภาพมากกว่า ผิวมีความเหี่ยวกว่า บางกว่าอย่างเงี้ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงคือชัดมากเลยค่ะ ตั้งแต่โดสแรก แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่ผิวดีอยู่แล้วฉีดไปไม่เปลี่ยนอะไรนะคะ มันคือการบำรุงอะค่ะ บำรุงให้ผิวเราดี ถ้าเกิดเราไม่ดูแลเลย อย่างตัวอย่างเช่นเอาหมอเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดหมอไม่ดูแลผิวไม่ดูแลตัวเองเลย ผิวณตอนนี้ค่ะ คงจะแย่กว่านี้เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้เราอายุแบบเลขสามกว่า แต่ผิวเราหมอว่าผิวผิวค่อนข้างแบบดีพอสมควรเลยค่ะ เมื่อเทียบกับ คนในวัยเดียวกัน เหมือนอวยตัวเองเยอะเลยค่ะ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันดีกว่านะคะ กับคนไข้วันนี้เป็นคนที่หลายๆคนที่ดู Live นี้อยู่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน เพราะว่าเป็นพนักงานประจำของอาคิคลินิกสาขาเอแบคบางนาค่ะ ซึ่งก็คือนี่เลยค่ะ พี่น้ำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยวตรงนั้นเลยค่ะ พี่น้ำนะคะ พี่น้ำเนี่ยเป็น พนักงานประจำสาขาเรานะคะ ผู้ซึ่งสนิทกับคนไข้หลายคนนะคะ และพี่น้ำก็อายุเท่าไหร่แล้วคะ อยากจะแบบอวดอายุหน่อย
อุ๊ย
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่อยากจะบอกเลยค่ะสามสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
อายุสามสิบเจ็ด แล้วนะคะ ซึ่งอายุ สามสิบเจ็ด แต่หน้าและผิวเนี่ยเด็กกว่าอายุ สามสิบเจ็ด พอสมควรเลยนะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันมันดีตั้งแต่กำเนิดเนาะ
ใช่ค่ะคุณหมอแล้วแบบอืม
<laughs> ถ้าเกิดเรารู้ตื้นลึกหนาบางเนี่ย เราจะรู้ว่าพี่น้ำเนี่ยก็
<laughs> ค่ะ
ชึบชับนู่นนี่นั่นหลายอย่างอืม
ใช่ค่ะ เจอมาหมดแล้วค่ะหลายเห็น
เจอเข็มมาหลายรอบแล้วนะคะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
หมอรบกวนปรับเบาะสูงขึ้นนิดนึงค่ะ ปรับเบาะให้สูงขึ้นหน่อย ค่ะ พี่น้ำเนี่ยทำมาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกที่เราไฮฟูที่เราเนาะ
มา จริงๆค่ะ ใช่ค่ะ
และ วันนี้อยู่ๆก็หมอก็แปลกใจอยู่พี่น้ำก็มาบอกว่าคุณหมอคะ
จริงๆมีประเด็นค่ะคุณหมอคือจริงๆก็คือเคสของลูกค้าเรานี่แหละค่ะคือเข้ามาเคสแรกเป็นเป็นวัยกลางคนก่อนก็คือแบบหน้าคล้ำแดดหน้าคล้ำแดดมากแล้วก็หมองแต่หลังจากฉีดไปคือทางคลินิกเราอ่ะมีการ
อืม อืม
follow up อยู่แล้วก็เลยชอบก็เลยโทรไปหาลูกค้าลูกค้าบอกว่าผิวเขาสว่างและอีกห้าวันเขากลับเข้ามาที่คลินิกผิวเขาสว่างขึ้นเลยเคสนั้นน่ะแล้วมีอีกเคสหนึ่งคือเคสสิวที่เป็นแบบรอยสิวดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ มันสว่างมันผ่องมันก็เลยเกิดการที่แบบเราอ่ะอยากฉีดเองอันนี้ต้องแบบต้องบอกเลยนะคะเราหรือคุณหมอจ๋ามาที่มาฉีดเลย <laughs> ปกติคุณหมอไม่ฉีดให้
จะเห็นว่าเอ๊ะ อันนี้ตอนเที่ยง เรามา Live ตอนเที่ยงคือเราหรือมากว่าคุณหมอแบบวันนี้ไม่ได้แล้วนะ คุณหมอผัดพี่น้ำมาหลายวันแล้ว
ใช่
คุณหมอต้องฉีด Gluta Glow ให้พี่น้ำได้แล้ว คืออยากฉีดมากนะคะ
มาก
นึกถึงรอบที่แล้วเลยค่ะ
ค่ะ
พยาบาลพี่ตั๊กนั่นก็มาแบบเล้าหรือหมอว่าแบบคุณหมออยากฉีดอยากฉีด เพราะว่าเห็นลูกค้าเห็นคนไข้ที่เราอะค่ะฉีดแล้วเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนชัด มันก็เลยอยากฉีดบ้าง
ค่ะ
นี่คือพี่ตั๊กสาขาเหม่งจ๋ายอะค่ะก็
ค่ะ
ว้าวอนหมอแบบจะฉีดครั้งที่สองแล้วนะว่าคุณหมอมันครบระยะแล้วอยากจะฉีดให้มันดีขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ
มาวอนอยู่แล้ว วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะเข็มแรก จะลองดูนะคะ แต่ว่ายายาตัวนี้ค่ะ ตั้งแต่ที่ขายให้ลูกค้าค่ะ คือขายปุ๊บลูกค้าบอกต่อเราเองเลยนะคะ เราไม่ได้แบบว่าทำทำการตลาดเยอะมากมาย นอกจากว่าในเพจของเราคือลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่จะเข้ามาอยู่แล้ว ก็คือเข้ามาทางเพจมาถามตลอดว่า Gluta Glow ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะมีการจองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการจองเคสเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ทางบางนาของเราอะค่ะ เคสฉีด Gluta Glow ตอนนี้คือเคสเยอะมากนะคะ ถ้าหากว่าจะให้คุณหมอจ๋าคือมือหนึ่งมือฉีดของเราอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คือฉีดมือเบามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่บอกว่าอ่าอันนี้คือขายเผื่อมาเด้ด้วย ใครที่บอกว่ามาเด้อะค่ะ ฉีดแล้วเจ็บ พอมาเจอเคสที่ที่เป็นเคสประทับใจ case study ของเรากลัวเข็มค่ะพี่หนูกลัวเข็ม มาเจอคุณหมอจ๋าฉีดให้แบบมือเบามากเลย อันนี้คือเดี๋ยววันนี้ลอง Gluta Glow นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่า ไปเก็บผลไม้มาเจอแดดมา วันนี้เลยฟื้นฟูด้วย Gluta Glow เร่งด่วนเลยค่ะคุณหมอ
คือกลับบ้านค่ะที่น่านไปสวนผลไม้มา
<laughs>
แล้วก็โดนแดดเยอะ แล้วก็แบบ
หนาหมดแล้ว
ไม่ได้แล้ว ถ้าคุณหมอไม่ฉีดให้พี่น้ำต้องประท้วงหมอแน่เลย
ไม่ได้ ปะท้วง
<laughs> หมอเลยแบบโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฉีดให้ แต่แลกกันนะคะกับแบบมา Live หมอ Live ให้หมอหน่อย Live โชว์หน่อยเงยหน้านิดนึงนะคะ มา Live ให้คนอื่นๆเห็นหน่อย เขาจะได้เห็นว่าเนี่ย ขนาดคนในองค์กรกันเองในคลินิกกันเองนะคะก็ก็แบบฉีดกัน คือเราเลือกของที่มีคุณภาพ ใช้ยาดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ใช้สิ่งที่เรามีกันเองเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ว่างๆพนักงานก็จะเห็นหมอนั่งฉีดหน้าตัวเอง บางทีพนักงานก็ขอให้หมอฉีดหน้าให้วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ดูดูผิวคุณหมอก่อนนะคะ ว่าคุณหมอฉีด คือคุณหมอจะ test เองหลาย ๆ ตัวยานะคะ แล้วพอตัวยาตัวไหนโอ คือเราเราก็เห็นผิวคุณหมอมีการเปลี่ยนชัดเจนเลย คุณหมอคะสามวันตัวนี้เปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะฉีดตามตัวเนี้ย ชอบมาก ลูกค้าฉีดยังชอบเราฉีด เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังหลังจากนี้นะ
เดี๋ยวเริ่มฉีดกันนะคะ เผื่อใครอยากเห็นใกล้ๆนะคะ ก็เข้ามาดูได้เนาะ ส่วนใหญ่อะค่ะ เคสที่ฉีดเนี่ยหมอก็จะฉีดครึ่งหน้าค่ะ เน้นยาทั้งหมดเนี่ยไปที่แก้มนะคะ มีฝ้าก็จะเน้นฝ้าด้วยนะคะ คือต้องขอบอกก่อนว่าเจ้า Gluta Glow เนี่ยค่ะ มันจะดีมากๆอีกอย่างหนึ่งที่นอกจากเรื่องทำให้ผิวขาวใสทั้งหน้า ก็คือช่วยเรื่องฝ้าค่ะ ฤทธิ์ของเขาเนี่ยไม่ได้ไปทำลายเม็ดสีนะคะ ให้เม็ดสีจางลง แต่ฤทธิ์ของเขาเนี่ยคือไป ไปเหมือนไปเตรียมผิวอะค่ะ ในบริเวณที่เป็นฝ้า ให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น ให้เป็นฝ้ายากขึ้น ให้เวลาเรารักษาฝ้า ฝ้าจางไวขึ้น ให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยรับตัวยาหรือตอบรับการรักษาที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
โอ้ยคุณหมอมือเบามาก อันนี้ไม่ไม่ได้อวยนะคะ คือปกติเจอฉีดมาหลายตัวแล้ว อันนี้คือไม่เจ็บเลย ไม่มีความเจ็บเลยค่ะ
คือตัวยาของ Gluta Glow ค่ะ เขาจะไม่ได้แสบนะคะ ไม่ได้ปวด ไม่ได้แสบ จะเห็นจากความชิล
ชิลจริง
ของสีหน้า และการพูดคุย ฉีดไปคุยไป
อันนี้คือคุณหมอฉีดแล้วเหรอ คือตะกี้คุณหมอจิ้มไป <laughs> จุดแรกนะคะ จุดแรกคือแบบเบามาก รู้สึกฉีดแล้วสบายหน้า เอาอย่างนี้แล้วกัน feel feel ที่ได้คือสบาย
คือเขาจะไม่มีการเจ็บด้วยนะคะ เพราะว่าหมอแปะยาชาแล้วเนาะ พอแปะยาชาเนี่ย เข็มทิ่มเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกละค่ะ เราก็จะรู้สึกแค่ตอนที่เราเดินยาเข้าไป แต่ด้วยความที่ตัวยาเนี่ยมันไม่ได้มีความแสบโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หมออาจจะขออนุญาตฉีดแค่ครึ่งหน้า ฉีดครึ่งหน้าเสร็จ ก็จะจบ Live นะคะ ให้เห็นบรรยากาศสักครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ ฉีดครบครึ่งหน้าแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งก็โซโล่แป๊บเดียวเสร็จนะคะ เดี๋ยว อ่า ฝากกดเลื่อนฝั่งนี้หน่อยค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ หมอยังพูดไม่จบนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวฉีดให้จบไปเลยละกัน เดี๋ยวพูดไปฉีดไปนะคะ ก็คือใครที่สนใจนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเปลี่ยนตั้งแต่โดสแรกเลย ดังนั้นเนี่ยน่าลองมาก เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตั้งแต่เข็มแรกนะคะ ส่วนราคาตอนนี้ก็สะพรึงมาก ราคาพิเศษสุดๆ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นการเปิดตัวค่ะ ที่คลินิกเรา ราคามันจะพิเศษสุดๆเลย ในช่วงเปิดตัวสินค้า เปิดตัวบริการ ปกติแล้วอะค่ะ หนึ่งโดสเนี่ย จะอยู่ที่ หกพัน บาท แต่เดือนนี้ค่ะ หนึ่งโดส เหลือแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาจากไหน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาจากราคาเฉลี่ยของคอร์ส สิบ ครั้งอะค่ะ เฉลี่ยมาคอร์ส สิบ ครั้งของเราราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครั้งเดียวในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองในเดือนนี้นะคะ ก็เลยจะเห็นว่าเป็นราคาที่เราอ่ะอยากจะให้ทุกคนได้ลอง ปกติโปรโมชั่นประจำเดือนแบบนี้ค่ะ จะไม่มีหรอกที่ เดี๋ยวฝากกดด้วยฝั่งนี้นะคะ ปกติโปรโมชั่นประจำเดือนนะคะ จะไม่มีมาลดถึงขั้นว่าเท่ากันกับคนที่ซื้อคอร์สใหญ่สุด สิบ ครั้งเนี่ยเป็นคอร์สใหญ่สุดที่เราแล้วนะคะ ถ้าเกิดหมออยู่มาขาย ครั้งเดียว สามเก้าเก้าเก้า ตลอดไปอ่ะ คนที่เขาซื้อคอร์สสิบครั้งเขาก็จะน้อยใจถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เลยเป็นราคาสำหรับให้ลอง สำหรับใครที่สนใจก็ลองได้เลยในราคาเท่ากับคนเขาซื้อคอร์สใหญ่อะค่ะ ครั้งละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมสามารถแบบทักมาสอบถามได้นะคะ
มีลูกค้าถามมาว่ามาเด้กับ Gluta Glow แตกต่างกันยังไงคะ
อ๋อ มีคนถามมา มาเด้กับ Gluta Glow แตกต่างกันยังไง Gluta Glow อะค่ะ เหมาะกับคนที่จริงๆอะ คนหนึ่งคนฉีดได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ดีทั้งสองอย่าง แต่ต้องบอกว่าคนหนึ่งคนเนี่ยเหมาะที่จะทำอันไหนมากกว่ากันมากกว่า ผิวแบบเนี้ยเหมาะที่จะใช้อันไหนมากกว่า เพื่อให้คุ้มค่าเงินที่เราจ่ายไปที่สุด แล้วก็ผลลัพธ์ที่ชัดที่สุดนะคะ ถ้าเกิดเป็น Gluta Glow อะค่ะ เหมาะกับคนที่ ไม่ได้เป็นโรคผิวหนังนะคะ โรคผิวหนังที่หมอพูดถึงก็คือ สิวเรื้อรัง ผดผื่นเรื้อรัง ภูมิแพ้ผิวหนังเรื้อรัง เซบเดิมที่แบบขึ้นเป็นปื้นแห้งลอกอย่างเงี้ยค่ะ Gluta Glow ฉีดได้ไหมในกลุ่มนี้ฉีดได้ค่ะ แต่กลุ่มนี้เนี่ยเหมาะที่จะไปฉีดมาเด้ Collagen ก่อนมากกว่า เพราะว่ามาเด้ Collagen เนี่ยเป็นการดีท็อกซ์ผิว เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันผิวหนัง เป็นการปรับสมดุลการไหลเวียนเลือดและน้ำเหลืองใหม่ จะดีมากกับภาวะโรคผิวหนังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิวผดผื่น เซบเดิมผื่นแพ้ผิวหนังอะค่ะ ฉีดไปเนี่ยผิวหนังแข็งแรงขึ้นเลยหลังจากฉีดมาเด้ Collagen สิวต่างๆ ผดผื่นแพ้ต่างๆ คือแห้งหายดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นลักษณะแบบที่หมอบอก เหมาะที่จะฉีดมาเด้ Collagen ก่อนค่ะ แต่ถ้าเกิดผิวฉีดมาเด้ Collagen มาระดับหนึ่งแล้ว รักษาสิวมาระดับหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าสิวยังไม่หายนะคะ ถึงแม้ว่ายังมีผดผื่นแพ้อยู่ แต่คือฉีดมาเด้มาระดับหนึ่งแล้ว อยากจะมาฉีด Gluta Glow ก็ฉีดได้ค่ะ หรือคนที่ผิวไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ เป็นแค่ฝ้า หรือว่าต้องการให้ผิวเราแบบสดชื่นขึ้นทันที ขาวใสขึ้นทันที ก็เหมาะที่จะฉีด Gluta Glow มากกว่าค่ะ เนาะ โอเคค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ ถ้าเกิดไม่มีคำถามอะไรแล้ว เพื่อให้ Live ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราขอจบ Live วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนที่ฉีดไปนะคะ ก็จะแดงๆแล้วเลือดแล้วเลือดอมชมพูแบบเนี้ยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ไม่เกิน สิบ นาที แดงๆชมพูแล้วเลือดๆก็จะหายไปแล้วนะคะ สามารถแต่งหน้าทาครีมโดนแดด กินทุกอย่างปิ้งย่างชาบูดื่มแอลกอฮอล์ทำทุกอย่างได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่มีข้อห้ามหลังจากการฉีดนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อน อาคิ คลินิกลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับหมอจ๋า เจอกันใหม่กับพี่น้ำรอบหน้านะคะ